สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ วันนี้ลุงดำก็ว่างๆก็มาเที่ยวที่ อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็มา วัดปากโดม นะครับ มาเที่ยวแม่น้ำตอนนี้ก็แม่น้ำปากโดมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราเห็นชัดๆเป็นแม่น้ำปากโดมนะครับ ไอ้ที่ไกลๆเราเห็นตรงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลสายยาวตั้งแต่นี่ยันนู่นคือแม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำปากโดมนะครับ เราก็จะถ่ายดู เดี๋ยวให้ถ่ายฝั่งนู้นทาง นะครับ ตอนนี้แม่น้ำมูลก็เห็นอยู่เห็นฝั่งนี้นะครับ แม่น้ำปากโดมฝั่งนี้นะครับเนี่ยเราเห็นยาวๆมาเนี้ย มาประจบกันทาง ตรงแยกตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ฝั่งนู้นก็แม่น้ำมูลนะครับ ไหลไปฝั่งนู้น แล้วก็ข้ามไปถึงฝั่งนู้นนะครับนี่ นะครับ นี่ก็วัดปากโดมนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวหน้าวัดนะครับ ตอนนี้ นะครับ ไปเที่ยวหน้าวัดแม่น้ำใสสะอาดมากเลยครับ แม่น้ำสะอาดมากๆเลยครับ เราเห็นนะครับ ตอนนี้เราจะพาไปเที่ยว วัดป่าโดมนะครับ วัดปากโดม ตอนนี้เราก็จะพาไปดู ด้านที่วัดอยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เดินมาฝั่งนี้นะครับนี่ คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ คนก็มาเที่ยวเยอะด้านเที่ยวเยอะ คนมาเที่ยววัดเยอะนะครับตอนนี้ วัดปากโดมก็ มี พญานาคนะครับ ที่เขาว่าตำนานขึ้นมาจาก แม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็ของที่วัดก็มี ร้านค้านะครับ ตอนนี้ ขายพวกพวงมาลัย ดอกบัว แล้วก็ พญานาคนะครับ ที่ทำมาจากใบตองหรือ ต่างๆที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็มีร้านค้านะครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ก็พวงมาลัยคนก็ไปเที่ยวเยอะพวงมาลัยก็อยู่ด้านนี้ สวยงามนะครับ ตอนนี้ดู นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็จะพาไปดู ที่วัด วัด ป่าปากโดมนะครับ ปากโดม ถ้าไปถามคนที่ก็รู้ว่าปากโดมคือปากแม่น้ำนะครับ แม่น้ำถามคนที่เขา ทำความสะอาดนะครับ ปากโดมนี่คือสายน้ำนะครับ ก็ได้แค่ ถามเขาเขาอธิบายแค่นี้ก็ ลุงดำก็ รู้แค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ช้าง ทำกันสวยงามมากนะครับช้าง นะครับ คนที่เขาชอบ ถูกหวยรวยเบอร์หรือลอตเตอรี่ต่างๆก็จะมาแก้บนที่นี่นะครับ วัด ป่าปากโดมปากโดมก็แม่น้ำสายกี่นะ สายสักครู่นี้ที่ลุงดำให้เห็นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ช้าง ด้านนี้ช้างของเชือกนี้นะครับ แล้วก็ดูช้างเชือกหนึ่งก็คือ นี่ก็คือช้างเอราวัณนะครับ ช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณนี่ดูง่ายๆก็คือ จะมี สามเสียนนะครับ มีสามเสียนอิสระกันนะครับสวยงามมาก นะครับผมเนี่ย นะครับอิสระมาก ทั้งสามเสียนนะครับเนี่ย สวยงามแล้วก็จะมี เขาทำ พญานาคนะครับตอนนี้กำลังทำพญานาค แล้วก็เท้า เขาต่างๆเกี่ยวกับพญานาคครับตอนนี้ขึ้นมาจาก แม่น้ำมูลแม่น้ำโขงเรานี่เองนะครับเนี่ย แถบนั้นน้ำจบไปก็เป็นแม่น้ำโขง ไหลประจบขึ้นมาด้านนี้สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะครับ เชิญทุกท่านที่ ติดตามลุงดำมาเที่ยวที่นี่ครับ น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับนี่ น้ำใสสะอาดมากเลย นะครับสวยงาม ตอนนี้ก็สร้าง รูปท่านพญานาคนะครับนี่ นะครับ สองท่าน นะครับอยู่นี่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ก็ พระนาคปกนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นตำนานของที่นี่นะครับ ก็มาดูรูปภาพนี่ครับนี่ รูปภาพของนั้นลุงดำก็พาเที่ยวนี่ครับตอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ดูด้านนี้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครเห็นใครก็มากราบไหว้นะครับ นี่นะครับ
ภาพนี้มันสามมิติแล้วลงถ่ายข้างล่างนี่เป็นภาพตัวอย่างไว้
นะครับ ทำสวยมากนะครับตอนนี้ก็ ดู พญานาคนะครับ นะการปั้นการไล่วิกฤตการณ์มากนะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่วัดปากโดมนะครับ วัดปากโดมอันนี้เขาเรียกอะไรวัดปากโดม
วัดป่าปากโดม
วัดป่าปากโดมอำเภออะไรนะครับ
อำเภอพิบูล
อ๋อ อำเภอพิบูล
ขึ้นตำบลโพไซ
โพไซนะครับ
อยู่ริมแม่น้ำมูลเลย
แม่น้ำมูลนะ
แม่น้ำมูลไหลผ่าน
ครับผมเนี่ย เจ้าของพื้นที่เขาก็แนะนำนะครับ นั่นแหละครับ ลุงดำก็ ถามเขาเล่าฟังตามที่เขาเล่าฟังนะครับ ตอนนี้เนี่ย ดูองค์พระศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ แถวนี้เขาก็จะบูชา องค์รูปพญานาคนะครับตอนนี้นะครับท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับสาธุลุงดำได้มา ไหว้นะครับ นี่นะครับ ลุงใหญ่นะครับด้านนี้ ฝั่งนี้นะครับลุงดำก็จะพาไปดู เอา แม่น้ำมูลนะครับตอนนี้พาไปดูแม่น้ำมูล ตอนนี้ก็ขึ้นนะครับตอนนี้ นะครับมาแล้วครับ สวยนะครับตอนนี้ ก็สวยมากนะครับตอนนี้ ออกจากถ้ำมาด้านนี้ นะครับ ตอนนี้กำลังทำสีสวยงามมากนะครับนี่ ช่างที่เป็นอาจารย์ ปั้นต่างๆก็ทำสวยมากนะครับงานนี้ มาดูนะครับ นะครับ แม่น้ำฝั่งนี้ที่เราเห็นอย่างนี้ที่ลุงดำบอกว่าด้านซ้ายที่เห็นฝั่งเนี้ย แม่น้ำปากโดมนะครับ แต่ส่วนนู้นเขาเรียกแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งนู้นแม่น้ำมูลนะครับฝั่งนี้แม่น้ำปากโดมนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นฐานฝั่งนี้ ฐานฝั่งนี้นี่เราจะ นี่ครับ นะครับ สวยงามมากนะครับวิจิตรการมากอะ สวยงามสวยงามภาพสวยงามมากครับ วิจิตรการตามากครับ นี่ครับตอนนี้ แม่น้ำก็สวยสง่าการท่องเที่ยวก็ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้นะครับช่างฝีมือดีๆทำอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็พาเที่ยว จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ นะครับ การปั้นการอะไรทำสวยงามงามมากครับตอนนี้ ช่างผู้ฝีมือและชำนาญงานมากกำลังปั้นนะครับเนี่ย นะครับ สวยๆมากๆเลยครับเนี่ย นะครับ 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 อันนี้ให้ท่านชมด้านนี้นะครับอันนี้ครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็มีที่จอดร่มเย็นนะครับ ใสร่มเย็นนะครับ เย็นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้เอาละครับ นะครับ ลุงดำก็พาเที่ยวชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามลุงดำนะครับ สวัสดีครับ วัดปากโดมนะครับ อยู่อำเภอวิบูลย์วังสาหารนะครับ อุบลราชธานีครับ แม่น้ำมูล สวัสดีครับ